กลับเข้ามาครับคนไม่อยากแก่ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้และรู้จักกับโรคภัยหรือว่าอวัยวะหนึ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราส่วนหนึ่งนั่นก็คือส่วนของการ ขับถ่ายของเสียออกไปนะฮะต่อมลูกหมากหรือระบบทางเดินปัสสาวะนี่มันก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกันบางคนบางท่านบอกฉันอยู่ในวัยรุ่นฉันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกต่อมลูกหมากแต่อย่าลืมนะครับคุณอั้นปัสสาวะมากเนี่ยคุณก็เกิดโรคต่อมลูกหมากอักเสบได้อีกเหมือนกันนะนะฉะนั้นคนสูงอายุวันนี้ก็สำคัญเหมือนกันการจะขับถ่ายออกมาบางทีติดขัดอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรนะฮะไปพบกับศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะนะครับจากโรงพยาบาลพญาไทสองครับนายแพทย์วิเชียร กมลพรวิจิตรครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตะกี้ผมพูดถูกไหมครับคือวัยรุ่นเนี่ยบางทีอั้นปัสสาวะมากๆเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่
ทำให้อักเสบนะฮะ
ใช่ครับก็คือในวัยรุ่นเนี่ยปัญหาของต่อมลูกหมากเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจาก การกั้นปัสสาวะ
ครับ
หรือบางครั้งบางครั้งในบางกรณีที่มีเพศสัมพันธ์
ครับ
แล้ว ต้องต้องใช้คำว่าไม่ไม่มีการหลั่งเนี่ยติดติดกันหลายครั้งก็อาจจะทำให้ต่อมลูกหมากบวมและมีการอักเสบได้
อ๋อ ฮะ เดี๋ยวนะไม่มีการหลั่งนี่หมายหมายถึงอะไรฮะคุณหมอคือ
อย่างเช่นมีการกระตุ้นนะครับ
กระตุ้นไป
จนจนถึงจุด
อ่าฮะ
สุด ยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับ
ยังไม่ถึงจุดสุดยอดคือ
แล้วก็หยุดไปแต่
พูดง่ายว่าอสุจิไม่ออ้ก
ซำๆใช่อันนั้นก็ก็ก็พบว่าน่าจะมีส่วนสัมพันธ์กับ
อุ้ย
ต่อมลูกหมากอักเสบได้
คุณคุณหมอฮะคือคือผมเองผมเคยอ่านข้อมูลเรื่องของวิธีการที่จะทำให้เอ่อ
ครับ
ช่วยผู้ที่มีปัญหาเรื่องหลั่งเร็วก็คือเขาบอกว่าต้องทำละอั้นไว้ทำละอั้นไว้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นระยะเวลานานพอสมควรมันจะมีปัญหาได้
นะฮะ อ๋อ คืออย่าทำเยอะไปทางสายกลางนะฮะคุณหมอ
ครับ ใช่
ใช่แล้วนะครับ
พัฒนาฮะ อย่างที่คุณหมอพูดไว้ช่วงแรกนะทางสายกลางเลยนะ
เฮ้ยที่ก่อนอื่นนี่คนดูรายการนี้รู้ใช่ไหมวันนี้ต่อมลูกหมากเป็นเรื่องของท่านชายเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้เนาะ
เออ ถ้าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นหมวกไตไหมฮะคุณหมอต่อมหมวกไตมีป่ะคนละเรื่องกันใช่ไหม
<laughs> อ๋อไม่มีครับคนละเรื่องครับผู้หญิงไม่มีนะครับผู้หญิงท่อปัสสาวะสั้นมากนะ
ใช่
เอ
ฮะแต่ผู้หญิงมีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะมากกว่าผู้ชาย
อ คือเขาเขา เหรอ
เพราะว่าท่อปัสสาวะเขาสั้นโอกาสเชื้อโรคเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะเขาสูง
โอกาสหน้านะคงได้คุยเรื่องนั้น
อืม
ครับครับ
เรื่องของผู้หญิงบ้างแต่วันนี้ผู้ชาย
นะครับ
ครับ
ต่อมลูกหมากนี่คืออะไรฮะคุณหมอ
เอ่อ
อวัยวะส่วนไหน
จริงๆต่อมลูกหมากเนี่ยมีเฉพาะในผู้ชาย
ครับ ครับ
เป็นเป็นอวัยวะที่สร้างน้ำหล่อเลี้ยงตัวเชื้ออสุจิ
อืม
นะฮะยังไงเดี๋ยวขอขอภาพให้ท่านผู้
ครับดูภาพนะฮะ
ขอภาพเลยนะครับ
ชมชมนะฮะ
ดูภาพไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
จะได้เห็นภาพไปด้วยนะฮะเดี๋ยวให้คุณหมอวิเชียรอธิบายไปด้วยนะครับ
ครับ
ขอภาพด้วยครับ
คือภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็น
ครับ
นี่นะฮะชัดเจน
อ่า นี่เขาดูออกไหมอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ เอ
อ่าให้คุณหมอ่วิเชียรอธิบายแล้วกันนะฮะ
อ ครับต้องต้องเอ่อดูนะครับว่าจากตรงบริเวณลูกอัณฑะนะครับมีท่อท่อตัวนั้นเป็นท่อนำตัวเชื้ออสุจิ
ครับ
แล้วอ้อมไปสู่ด้านหลังด้านหลังนั้นเป็น
อืม ครับ
กระเพาะปัสสาวะนะครับถ้าเห็นภาพนี้เป็นภาพตัดขวาง
อ๋อฮะ ครับด้านข้างนะฮะ
หลังสุดนี้จะเป็นทวารหนัก
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีท่อเล็กๆเชื่อมมา
ครับ
ตรงบริเวณที่อยู่ ทางออกของกระเพาะปัสสาวะนั่นคือต่อมลูกหมากซึ่งอยู่ล้อมรอบท่อปัสสาวะส่วนต้นเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตัวท่อนำตัวเชื้ออสุจิเนี่ยจะไปเชื่อมกันที่ตัว ต่อมลูกหมาก แล้วก็หลั่งมาพร้อมกับสารคัดหลั่งที่สร้างจากต่อมลูกหมากคือสองท่อมารวมกันแล้วออกมาพร้อมกันเวลาเรามีเพศสัมพันธ์แล้วมีการหลั่ง
อ๋อ อ่าฮะ ครับครับแปลว่าอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าอั้นไว้มากๆเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดการอักเสบเพราะจริงๆแล้วมันต้องออกเหมือนเปิดน้ำมันต้องไหล
อืม
ถ้าไปปิดรูปลายสายยางว่ามันไม่ไหลเนี่ยมันมีปัญหาทันที
ใช่ครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าในหนุ่มๆ
ครับ
นะฮะก็คือเรื่องของการกั้นปัสสาวะ
อืมแต่แก่ๆแล้วครับคุณหมอ
ตรงนั้นก็ ถ้าถ้าในคนสูงอายุขึ้นมาเนี่ย ปัญหาของต่อมลูกหมากคือเรื่องของต่อมลูกหมากโต
ครับ
หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก
โอ้โหหนักเลยนะฮะต่อมลูกหมากโตนี่ผมผมเคยได้ยินคือ
นะครับ
คุณพ่อคุณตาผมเนี่ยก็อายุเยอะๆนะฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็โตกันทั้งนั้น
ครับจริงเหรอฮะ
ใช่
อืม
มันมันเป็นอย่างนั้นทุกคนเหรอครับ
ครับคือคือต้องพูดถึงเป็นเปอร์เซ็นต์กัน
ครับ
นะฮะต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราเอ่อเกิดมาเนี่ยมันจะโตอยู่ระยะหนึ่งตอนเด็กๆแต่โตถึงระดับที่ไม่โตมากและหลังจากนั้นมันจะหยุดการเจริญเติบโต
ครับ ครับ อ่าฮะ ก็นิ่งอยู่ขนาดนั้น
อ่า จนกระทั่งพออายุเข้าสี่สิบขึ้นไป
ครับ
มันจะเกิดการเจริญเติบโตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นะครับและเราพบว่า ถ้าอายุมากขึ้น
ครับ
โอกาสที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตจะเพิ่มขึ้นตามอายุอย่างเช่นผู้ชายอายุสักห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ย
อืมฮึ
<coughs> เราตรวจพบว่าทั่วๆไปเลยเนี่ยเราจะพบต่อมลูกหมากโตประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พออายุ แปดสิบ เก้าสิบ นี่ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่ามีต่อมลูกหมากโต
โอ้โห เป็นกันเกือบทุกคนเลยนะฮะ
นะฮะนับไป
มีใครรอดบ้าง
ถ้าอายุเยอะ
ตามอายุเลยนะฮะ
ไหมฮะคุณหมอ
ห้าสิบปีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเอ็ดปีห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หกสิบปี
นะฮะ
นั่นน่ะสิ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือแปรผันตรงไปเลยนะฮะคือยิ่งอายุเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเป็น
ไล่กันขึ้นไปเลย ครับผม
ผิดปกติเรื่องต่อมลูกหมากคือลูกหมากโตเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
คุณหมอฮะ ถามถึงการป้องกันก่อนดีกว่ามันจะป้องกันได้ไหมครับคุณหมอ
ปัจจุบันเราพบว่า
ครับ
ต่อมลูกหมากโตเนี่ยสัมพันธ์สัมพันธ์กับ อาหารการกินอย่างเช่นคนในภาคยุโรป
ครับ ครับ
หรือว่าอเมริกาเนี่ยต่อมลูกหมากโตจะเยอะ
ครับ
เราก็เชื่อว่าอาหารอย่างเช่นพวกที่มี
อืม
ไขมันสูง
ครับ
หรือเป็นพวกเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้
ครับ
ต่อมลูกหมากโตเร็วกว่าคนอื่นเขา
อืม
หรือเป็นกรรมพันธุ์อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ
หันต้องหันมากินชีวจิตเรากินอาหารไทยกินผัก
นั่นน่ะสิ
อืมไม่กินนมไม่กินชีส
อ้าวดีนะที่ผมเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เหมือนกันนะ
โอเคนะครับ
นะผมก็ทำรายการกับคุณหมอพัฒนาผมก็ไม่รู้แหละผมก็ดูแลตัวเองไปนะฮะคุณหมอครับ
ครับผม
ครับ
ผมก็ไม่ไม่รู้อ่ะคุณหมอวิเชียรวันนี้ต้องแนะนำผมแล้วแหละเพราะว่าผมก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มนะ
อือฮึ
นี่เริ่มยากจากวัยรุ่น
ปัญหาคือคนทางบ้านนี่เขาเริ่มวิตกกังวลเขาก็ต้องสงสัยแล้วมันมีอาการยังไงจะตรวจยังไงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ นะฮะ ใช่ อาการ
ครับ
ตอนนี้เขาวิตกกังวลแล้วอืม
คือมันมีโรคอะไรบ้างดีกว่าต่อมลูกหมากโตมันจะเป็นอาการยังไง
อาการของต่อมลูกหมากโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือเขาเรียกอาการระคายเคือง
อ่าฮะ
อาการระคายเคืองนี่ส่วนใหญ่เป็นในช่วงต้นๆ
ครับ
คือพอมีต่อมลูกหมากโตเนี่ยต่อมลูกหมากมันจะเบียดท่อปัสสาวะเรา
อ่าฮะ
ทำให้ให้เอ่อเราปัสสาวะลำบากขึ้น
ครับ
ขณะเดียวกันร่างกายเราจะมีการชดเชย
อือฮึ
ถ้าเราเอ่อปัสสาวะลำบากขึ้นก็จะต้องมีการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะมากขึ้นเพื่อให้มีแรงส่ง
อืม
ให้ปัสสาวะออก
ครับ
คราวนี้อาการโดยรวมก็คือ เหมือนปวดและต้องรีบ
อืมครับ
นะครับหรือจะต้องตื่นขึ้นมากลางดึกปัสสาวะหลายๆครั้ง
อืม
ปัสสาวะไม่สุดแต่พอเป็นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ตอนนี้อาการของการอุดตันจะเพิ่มขึ้น
อืมฮึ
อย่างเช่น ปัสสาวะลำบากแล้วต้องไปยืนรอนานเลยกว่าจะออกแล้วปัสสาวะไม่หมด
อืมฮึ ครับ ครับ
ลงท้ายอาจจะปัสสาวะไม่ออก
อืม
ต้องมาพบแพทย์มาสวน
ครับ
นะครับ
อืม
แต่นี่คือยังไม่ใช่เป็นโรคร้ายแรงมันแค่โตเท่านั้นเอง
ใช่ฮะโตโตแล้วมีการ
แก้ไขได้
เบียดท่อ
อืม
แม้โตจนท่อปัสสาวะตันนี่ผมว่ามันก็ร้ายแรงนะนะ
ปัสสาวะ
นั่นน่ะดิไม่ผมผมพูดถึงมะเร็งนั่นน่ะไงคุณหมอเออ
ฮะ คือตอนแรกแบบปวดปัสสาวะอั้นไม่ได้แต่พอไปถึงแล้วมันเหมือนปิดเอ๊ะปวดก็ปวดฉี่ก็ไม่ค่อยออกอ่ะปัสสาวะไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นคนสูงอายุเวลายืนที่โถปัสสาวะจะสังเกตไหมใช้เวลานานกว่าคนหนุ่มๆหรือ
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ ครับสังเกตฮะเคยเห็น
ใช่ฮะ
<laughs> ครับ
เด็กๆนะครับ มันไม่ปูดปาดเหมือนแต่ก่อน
แปลว่าผมยังวัยรุ่นอยู่นะฮะคุณหมอ
อ๋อเหรอฮะไม่ต้องมาเล่าครับเดี๋ยวก่อน <laughs> เราพูดถึงคนดูทางบ้านดีกว่า
มันใกล้ตัวฮะมันใกล้ตัวมากๆเลยนะคุณหมอวิเชียรอ่าฮะเชิญเลยฮะ
นะครับ ทีนี้ เออ มันมีอีกโรคนี่ฮะเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจะรู้ได้ยังไงถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ไม่ดูเหมือนไม่มีอะไรคือโตไปเรื่อยๆ
ครับ
อ่า
โตจนตัน
ครับ
มันจะกลายเป็นมะเร็งไหมเอ่ย
คือคือมะเร็งต่อมลูกหมากนี่ก็ต้องแยกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยแต่ว่ามันเป็นอวัยวะเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
มะเร็งต่อมลูกหมากอาจจะไม่มีต่อมลูกหมากโต
ครับ
นะฮะแต่มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเวลาเป็นแล้วเนี่ย มันจะมีการกระจายไปได้
ครับ
แล้วพวกนี้อาจจะมาด้วยเรื่องปัสสาวะเป็นเลือด
อืมฮึ
หรือมีอาการของต่อมลูกหมากโตคล้ายกับที่เราพูดกันมาทั้งหมดด้วยก็ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นมากขึ้นก็จะมีการกระจายไปอวัยวะต่างๆเช่นต่อมน้ำเหลืองหรือว่า
อืม
กระดูกอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าไปนี่ก็ยาวเลยนะฮะ
ครับ
อืมแต่ใจเย็นๆนะฮะจริงๆ
อืม
นะฮะ
เขามันไม่ได้ไปง่ายขนาดนั้น
อืม
แหมอย่าเพิ่งกังวล
เอาละเดี๋ยว
เนี่ยคนมีต่อมลูกหมากรู้สึกวิตกกังวลกันไปหมด
ก็ต้องวิตกกังวลทุกคนแหละครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะฮะมีทุกคนเลยครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมเปิดสายกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นะครับใครที่สงสัยใครที่อยากจะปรึกษาคุณหมอเชิญนะครับวิเชียรอยู่กับเรานะฮะแล้วก็วันนี้ มีสายเข้ามาแล้วนะฮะและเปิดสายกับคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วงนี้ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ครับ สวัสดีครับคุณสุนันทาครับ
สวัสดีค่ะ
แปลกใจว่าทำไมเป็น
สวัสดีครับ แปลกใจไม่ทำไมผู้หญิงโทรสุภาพสตรีโทร
ผู้หญิง
ใช่
มา
เออเอาเชิญเลยฮะคุณสุนันทาครับ
โอเค ครับผม
ค่ะค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับมีคำถามอะไรครับ
ค่ะอยากทราบว่าตอนกลางคืนอ่ะแฟนลุกขึ้นฉี่บ่อยมาก
อืม
อ๋ออาถามแทนนะ
ครับ ก็ก็อันที่หนึ่งคือตอนนี้อายุเท่าไหร่ละครับแฟนอายุเท่าไหร่ละครับ
ตอนนี้เขาอายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบสามห้าสิบห้าค่ะห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ครับก็ก็คงอยู่ในอายุที่มีโอกาสที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตได้นะครับแล้วก็ต้องดูลักษณะการปัสสาวะด้วยว่าเขาปัสสาวะเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการปัสสาวะนานไหม ไปถึงห้องน้ำแล้วสามารถปัสสาวะได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องไปยืนรอสักครู่นะครับ
ปัสสาวะได้เลยค่ะแล้วก็ออกเยอะ
ครับ ครับ
อืม
ตรงตรง
แล้วก็บ่อย
ครับ
แล้วบางครั้ง เคยมีเลือดออกด้วย
โอ้ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นต้อง
อ้าวอย่างนี้มันไปถูกต่อมแล้วครับเนี่ย
ต้องแนะนำว่าน่าจะต้องตรวจแล้วครับถ้าถ้ามีปัสสาวะเป็นเลือดด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าจะต้องตรวจหาสาเหตุต่างๆอย่างที่ กล่าวกล่าวมาแล้วสักครู่หนึ่งนะฮะว่าอันอันหนึ่งของมะเร็งต่อมลูกหมากก็คือ
ครับ อืม
มีอาการนำด้วยปัสสาวะเป็นเลือดได้นะครับ
อืม
ครับ
แต่แต่ก็ยังไงก็คงต้องใช้การตรวจวินิจฉัยนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
คุณสุนันทารีบพาไปหาหมอดีกว่านะครับ
ใช่ เขาเขาเขาเคยไปหาหมอแล้วก็หมอก็ให้ยามากิน
และและมีการตรวจแบบไหนป่ะครับ
ไม่ค่ะ
อ้าว
อ๋อ
อย่างนี้ต้อง
ครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยว
ถามอาจารย์วิเชียรแล้วจะตรวจยังไงเออ
เดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่องวิธีการตรวจนะครับ
ครับ
ซึ่งมันมีวิธีการตรวจแบบไหนบ้างเดี๋ยวคุณสุนันทาฟังไปพร้อมๆกันได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้
นะครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณสุนันทาครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเคจะตรวจยังไง
อ่าคุณหมอวิเชียรให้เชิญ
อ่าก็มาที่ประเด็นตรงประเด็นเลยฮะ
ครับ
คือคือการตรวจต่อมลูกหมากเนี่ยมีตั้งแต่อันที่หนึ่งก็คือ ประวัตินะฮะเราคุยกันแล้วว่าเป็นยังไงลักษณะการปัสสาวะเป็นยังไง
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือการตรวจร่างกายการตรวจร่างกายเนี่ย ผู้ชายที่มาพบแพทย์ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย
ครับ
แทบทุกคนจะโดนล้วงก้นเพราะว่าถ้าเราเราดูดูรูปตะกี้เนี่ยนะครับถ้าถ้าดูในรูปหรือว่าขอรูปดูสักครู่ก็ได้ฮะ
อืมทำไมทำไมนะฮะ ครับ ฮะคือล้วงก้นนี่คือใช้อะไรล้วงครับคุณหมอ
นิ้วฮะนิ้วนิ้วของแพทย์เพื่อที่จะไปคลำตัวต่อมลูกหมากเพราะ
อ๋อ ครับ
ไปบอกเขาเดี๋ยวเขาไม่ยอมมาตรวจนะเนี่ย
ว่าตัว
ไม่คือจริงๆฟังดูเหมือนน่ากลัวนะจริงๆมันมันเป็นวิธีการตรวจวิธีเดียวป่ะครับที่จะสามารถเจอได้ง่าย
เพราะว่าตัว ใช่ฮะ คือคืออันนี้เนี่ยง่ายที่สุดเพราะว่าเราตรวจนี้เราสามารถสัมผัสได้ว่า
ๆครับ
อันที่หนึ่งมีอาการเจ็บไหมอ่านั่นเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากอักเสบหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ
โตไหม
อืม
นะครับและ การตรวจนี้สามารถบอกวินิจฉัยแยกโรคอย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากได้พอสมควรเพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย
ครับ อืม
พื้นผิวด้านหลังเนี่ย
ครับ มันไม่เรียบเหรอ
มันจะอาจจะขรุขระหรือแข็ง
อ๋
อืม
นะฮะอันนั้นนั้น
อ
นะครับ
ก็จะเป็น
เนี่ยนะ
ฮะต้อง
เหมือนใน
ดูรูป
ดูรูป
รูปเลย
นะครับ
นะฮะ
นะฮะสีแดงๆที่เห็นข้างหลังนี่ก็คือทวารหนักใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเราจะต้องล้วงเข้าไปทวารหนัก
ที่ทวารหนัก
ครับ
อืมฮึ
แล้วก็จะเห็นว่าถ้าล้วงไปลึกก็คือประมาณเท่ากับสุดปลายนิ้วนี่แหละ
อ่า ครับ
นะครับก็จะเจอต่อมลูกหมากได้เลยอยู่ด้านหน้าของทวารหนัก
ใช่
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
คือล้วงไปคลำตรงจุดนั้น
แล้ว ใช่ฮะขั้นตอนต่อไปก็คืออาจจะใช้การตรวจวินิจฉัยอย่างเช่นพวกอัลตราซาวด์นะฮะ
ครับ
และ ตัววินิจฉัยแยกโรคที่เราเราส่วนใหญ่ทำเป็นประจำก็คือหนึ่งคือตรวจปัสสาวะ
ครับ
ดูว่ามีอักเสบไหมมีเลือดมีอะไรไหม
อ่าฮะ ครับ
อันที่สองก็คือตรวจเลือดดูเรื่องเขาเรียกว่าสาร
อืมฮึ
เป็นตัวบ่งบอกว่าจะมีมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าคือ
อ่า อ๋อ
พีเอส เอ
ครับ
นะฮะอันนั้นก็เป็นเป็นตัวช่วยที่เราเอามาประกอบกัน
ครับ
นะครับ
ถ้าบอกว่าข้ามไปเลยตะกี้คุณหมอพัฒนาทักมาบอกว่าโหเดี๋ยวเขาจะกลัวกันข้ามไปเลยบอกไม่ขอถูกล้วงได้ไหมคุณหมอฮะไปตรวจอัลตราซาวด์ไปได้เลยได้ไหมฮะ
อัลตราซาวด์เนี่ยเหมือนกับเราถ่ายรูป
ครับ
นะครับเราเห็นรูปรูปร่างลักษณะแต่เราไม่ได้สัมผัสว่ามันมีอาการเจ็บปวดแข็งไหมอันนี้อัลตราซาวด์บอกไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
ตาดู
อืม
อ่า
ไม่ดีเท่ามือคำ
ใช่ครับ
อ๋อคือจริงๆมันก็ต้องต้องผ่านนะวิธีการตรวจ
ต้องมาด้วยกัน
ต้องต้องประกอบด้วยกัน
แบบนี้
นะครับ
ได้ข้อมูลเหมือนกับรวบรวมข้อมูลหลายๆทางแล้วมาประมวลวินิจฉัยนะครับ
ครับ ครับ คือจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือวิธีการตรวจแบบธรรมดา
ใช่ครับ
คือปกติเขาจะตรวจกันแบบนี้อย่าไปกลัวครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ชัดเจนด้วยแล้วคุณหมอเนี่ยสามารถจะชี้ชัดได้เลยว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับตอนนี้มารับสายต่อนะฮะคุณสุ
ใช่ครับอ่า
คุณสุพัฒน์ครับ
พัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณสุพัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับคุณสุพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
เอออย่างนี้ครับคุณหมอครับผมอยู่นครสวรรค์นะฮะ
ครับ
เออ
ผม
มีมีอยู่ช่วงประมาณสักสามเดือนที่แล้วฮะ เออพอดีผมไปทำงานแล้วก็พอดีฉี่ออกมารู้สึกมันเป็นก้อนก้อนเลือดดำๆอะฮะ
อืม
ปนกับอ่าปัสสาวะออกมา
ครับ ฮะ
อ่าพอเสร็จแล้วผมก็ไปหาหมอ
ก็
แล้วหมอก็ เอ่อก็ตรวจ ตรวจตรวจอ่าตรวจฉี่นะครับแล้วก็บอกว่ามีเม็ดเลือดโลหิตแดงนะฮะปนออกมา
ครับ
พอเสร็จแล้วก็หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อมาทาน พอเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อหมอนัดอีกประมาณเจ็ดวันนะฮะไปตรวจตรวจฉี่อีกแล้วก็หมอคุณหมอก็บอกว่ามีเม็ดโลหิตแดงออกมา
ครับ
ปนกับปัสสาวะฮะ แล้วก็พอนัดเสร็จแล้ว เอ่อหมอนัดอีกประมาณเจ็ดวันนะฮะไปตรวจอีกปรากฏว่ามีมีปนมาอีกครับ
เรามี
อืม
ครับ
เม็ดเลือดแดงในปัสสาวะตลอดเลย
ฮะ
ครับผม
ก็ก็ต้องต้องถามว่าขณะที่ปัสสาวะเป็นเลือดนั้นมีอาการเจ็บด้วยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เจ็บครับคุณหมอฮะ
ต้องเบ่งไหม ครับ
ไม่เจ็บฮะ
คือถ้า
แล้วก็เอออีกเรื่องนิดนึงคุณหมอครับ
ครับ ครับ
เออช่วงช่วงเออช่วงสองสัปดาห์หลังเนี่ยพอดีคุณหมอเขาส่องกล้องนะฮะส่องกล้อง
อ๋อครับ
กับอ่ะทำอัลตราซาวด์ด้วยครับ แต่คุณหมอก็ไม่ไม่ไม่ได้พบอะไรนะครับเห็นบอกว่าปกติแล้วก็ต่อมลูกหมากก็ไม่ไม่ไม่โตนะครับ
อืม
อืม
ครับ หมายถึงส่องกล้องเข้าไปดูใน กระเพาะปัสสาวะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับเพราะว่าที่ที่หมอกำลังจะพูดถึงก็คือ การที่เรามีปัสสาวะเป็นเลือดโดยที่ไม่มีอาการเจ็บปวด
ครับ
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น เรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงในระบบทางเดินปัสสาวะ
อืม
เราจะต้องรีบตรวจวินิจฉัย
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าปัสสาวะเป็นเลือดโดยที่มีอาการเจ็บปวดแล้วก็ตรวจปัสสาวะอาจจะมีเม็ดเลือดอย่างเช่นเม็ดเลือดแดงบวกเม็ดเลือดขาวเงี้ยเรานึกถึงเรื่องการอักเสบอันนั้นไม่ต้องตรวจเยอะ
อืม ครับ
ให้ทานยาปฏิชีวนะนะครับยาลดบวมอะไรต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าปัสสาวะเป็นเลือดคือมีแต่เม็ดเลือดแดง
อืม ครับ อืม ครับ
เราจะต้องหาสาเหตุอย่างเช่นเป็นนิ่วไหมฮะและที่เรากลัวอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเนื้องอกในทางเดินปัสสาวะ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้อาจจะต้องทำอัลตราซาวด์หรือต้องส่องกล้อง
ครับ
ผ่านทางท่อปัสสาวะเพื่อ ตัดปัญหาว่าไม่มีเรื่องที่เรากังวลอันนี้นะครับ
อื ม
ครับ
ก็ถูกถูกแล้วใช่ไหมฮะอย่าง
ถูกไปตรวจ
ถูกต้องครับ
คุณสุพัฒน์ไปตรวจได้
แล้ว
ถูกต้องครับ
ถูกแล้ว
นะครับอัลตราซาวด์นี้ก็ต้องทำที่ไตด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าเออคุณหมอครับพอดีทางทางคุณหมอที่ที่ผมตรวจรักษาเนี่ย
ครับ
ท่านนัดอีกหกเดือนนะฮะ
อืม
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 นัดอีกหกเดือน
ก็
ก็คงติดตามผลเป็นไปได้ไหมฮะคุณหมอ
เพื่อจะไปตรวจปัสสาวะใหม่ครับ
ใช่ฮะคือคือถ้าตรวจโดยคร่าวๆอย่างนี้แล้วไม่มีอะไรเนี่ย แล้วถ้ายังมีเม็ดเลือดแดงอีกเนี่ย อาจจะต้อง ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับเพราะว่าอัลตราซาวด์เนี่ยต้องบอกว่า
ครับผม
เป็นการตรวจคร่าวๆ
ครับ
นะครับ
ครับ
บางครั้งจุดหรือว่ารอยโรคเล็กๆอัลตราซาวด์มองไม่เห็น
อืมฮึ ครับ
นะฮะมันก็จะข้ามไปเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อีกระดับหนึ่ง
อื
แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มีการฉีดสีแล้ว
มนะฮะ ครับ
ไม่มีอะไรอันนี้เราก็จะนัดเป็นระยะละ
ครับ ครับ
ว่ามาดูสัก สามเดือนหกเดือนตรวจปัสสาวะเป็นระยะแล้วก็มา
อืม
ดูอาการ
คุณสุพัฒน์ก็ไม่ต้องกังวลไปอีกหกเดือนตรวจใหม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวคุณหมอก็จะวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ก็แปลว่ายังอุ่นใจไปได้ระดับหนึ่งมาฮะคุณหมอ
นะครับตรวจร่างกาย ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าก็ได้รับการตรวจพอสมควรแล้ว
นะฮะว่าไม่มีอะไร ครับ
และไม่พบอะไรนะ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
อย่ากังวลนะครับคุณสุพัฒน์ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ เอาละคุณหมอฮะ ท้ายสุดมีเวลาอีกสั้นๆนะฮะวิธีการรักษาถ้าตรวจพบแล้วเนี่ยเรื่องของต่อมลูกหมากโตนี่มีวิธีการไหนบ้างฮะ
ครับ ครับอันอันแรกเลยคือถ้า เรามาตรวจร่างกายเฉยๆอย่างเช่นเช็คสุขภาพอัลตราซาวด์พบต่อมลูกหมากโต
ครับ
อาการไม่มีตรวจร่างกายคลำดูแล้วก็ไม่ได้สงสัยเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ก็อาจจะดูอาการไปก่อนนะครับยังไม่ต้องทำอะไร
อืมฮึ อ๋อ ก็ปล่อยไปนะฮะแต่
นะครับแต่ว่าถ้าเริ่มมีอาการแล้วอย่างเช่นมีอาการระคายเคืองต้องฉี่บ่อยๆปวดแล้วต้องรีบละ
อืมฮึ ครับ
เหมือนกั้นไม่อยู่พวกนี้อาจจะเริ่มจากการทานยา
อืมฮึ
นะครับซึ่งก็ การทานยาก็มีในกลุ่มยาที่ไปขยายท่อ
อืมฮึ
เพราะว่าต่อมลูกหมากเบียดท่อแล้วก็ทานยาเพื่อขยายแล้วก็ลดอาการ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ หรือว่าถ้าเป็นมากๆนะครับ
อืมฮึ
ทานยาแล้วไม่ดีขึ้นอาการยังรบกวนมากขั้นตอนต่อไปก็คือการผ่าตัดแต่การผ่าตัดปัจจุบันเราก็มีการผ่าตัดแบบเจ็บตัวน้อยๆนะครับคือไม่มีแผล
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็ ส่องกล้องเข้าไปคว้านเอาเนื้อที่เบียดบังออกหรือใช้เลเซอร์เข้าไปเผาเพื่อเปิดทางโล่งอันนี้ครับ
ครับ อืม อ๋อ
นะครับอันนั้นก็เป็นขั้นตอนต่อไป
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าชัดเจนนะฮะคุณหมอพัฒนาฮะ
อืม
อยากถามคุณหมอว่าคุณหมอมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากไหม
ไม่มี
ดูแลตัวเองยังไงคือเออดูแลตัวเองไงเป็นวิทยาทานี
ไม่มี อ่ะมันม มันมีการศึกษาเล็กๆว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินดี
นะ ครับ
ซึ่งผมก็รับประทานอยู่ทุกวันวิตามินืดีบางคนก็ศึกษาว่าเกี่ยวกับวิตามินอี
อ ม ครับ
ครับ
ผมก็รับประทานอยู่ทุกวัน
อ่า
บางคนก็บอกเกี่ยวกับการออกกำลังผมก็ออกกำลังสม่ำเสมอ
ครับ
บางคนอย่างที่อาจารย์วิเชียรกล่าวแล้วว่าอาหารทางยุโรปมีปัญหาผมก็พยายามเลี่ยงพวกนมวัวผมก็พยายามเลี่ยงพวกชีส
อืม ครับ อืม อ่าฮะ ครับ
ไม่มี
นี่โอเคเลยเห็นไหม
แหมนี่เอาเรื่องตัวเองมาเปิดเผยหมดเลยเนาะ
ไม่ไม่ก็ก็ถามคุณหมอเนี่ยจะได้รู้ด้วยแล้วเป็นวิทยาทานบอกแล้วนะฮะคุณหมอฮะจริงๆจริงๆวิธีการต้องยังไงฮะ
วิทยาทานครับ ก็ก็อย่าง
อย่างอย่างนี้ถูกไหมฮะ
อย่างเช่นอาจารย์พัฒนาพูดมาก็ก็โดย
อืม
เออ
รวมแล้วครับ
ครับ
นะฮะก็ส่วนใหญ่เรื่องอาหารการกิน
ครับ
นะครับ
อ่าเห็นไหมผมก็ได้เทคนิคแล้วก็คุณผู้ชมก็ได้เทคนิคไปด้วยนะฮะดูแลต่อมลูกหมากเราไม่ให้มันเกิดอาการขึ้นมาก่อนวัยอันควรแล้วก็ถ้าถ้ามันเกิดมาแล้วก็อย่าให้มันรุนแรงเพราะทุกคนเลี่ยงไม่พ้นแต่ทุกคนเนี่ยป้องกันได้แล้วก็ทำให้มันไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นมะเร็งหรือว่าต่อมลูกหมากโตขนาดปัสสาวะไม่ออกใช่ไหมคุณหมอนะฮะถึงวันนั้นนี่ทำไงล่ะปัสสาวะข้างในตัวเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย ผมพูดแบบผมพูดแบบชาวบ้าน
มันคงไม่มันไม่ไป
<laughs> ผมพูดแบบชาวบ้าน
ครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้ถ้าหากว่าใครสนใจใคร เอ่ออยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะในเรื่องนี้นะก็สามารถจะติดต่อคุณหมอวิเชียรได้โรงพยาบาลพญาไทสอง
ได้ครับ ครับ
นะครับพบกับคุณหมอที่นั่นนะฮะแล้วก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอวิเชียร กมลพรวิจิตรมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
แล้ว
ขอบคุณ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณหมอพัฒนา
มากครับผม
เต็งอำนวยครับขอบคุณครับสำหรับเคสวิทยาทานนะฮะคุณหมอครับ
ครับผม การเป็นเคส demonstrate
แล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้ว <laughs> นะฮะอย่าลืม เอส เอ็ม เอส อ๋อผมขอนิดนึงแล้วกันนะฮะ
อ่า
มีถามมาบอกว่าเมื่อไหร่คุณหมอจะออกคนไม่อยากแก่เล่มสอง เอส เอ็มเอส
พยายามหาเวลาเขียนอยู่นะครับคงจะเป็นเรื่องของวิตามินโดยเฉพาะเพราะมีคนถามมาเยอะ
ครับ อืม ครับ
นะครับเล่มหนึ่งเองตอนนี้ก็ขายหมดแล้วนะฮะกำลังจะต้องพิมพ์ครั้งที่สองแล้ว
ฮะ ครับ
นะครับก็
รอสักครู่รอสักครู่
รอ รอสักนิดนึงเพราะว่างานยุ่งมากเลยไม่ค่อยมีเวลาแต่ระหว่างนี้เราติดต่อกันได้ทาง
ครับ
Facebook คงจะทราบแล้วนะครับ
ครับ
Facebook ชื่อคนนามสกุลไม่อยากแก่นะครับเขียนไปเลยนะครับคุณวามก็เป็นสมาชิกหนึ่งของ
ติดตามทั้ง
Facebook คนไม่อยากแก่ด้วย
ใช่ ครับ ติดตามเรื่องของคลิปย้อนหลังนะครับรวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเกี่ยวกับรายการในนั้นได้เลยคุณหมอเป็นแอดมินเองนะฮะ
ครับรวมถึงว่าตอนหน้าจะมีอะไร
อาจจะตอบช้านิดช้ามากใช่
จะได้เตรียม
ครับ
ตามดูรายการได้ถูกต้องนะครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ